สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีวันอาทิตย์นะคะ วันนี้ไอราก็กำลังจะไปทานอาหารร้านครัวคุณตุ่มนะคะ มากับที่บ้านเช่นเคยจีจี้ <laughs> อันนี้ค่ะ แม่ฉันและนี่ค่ะพี่สะพายค่ะแล้วก็เฮียก้องนะคะพอดีก็กำลังไปหาอะไรทานค่ะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านเลย และตอนนี้นะคะ เราก็ถึงที่ร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ คุณผู้ชมเดี๋ยวเข้าไปข้างในร้านกันดีกว่า สวัสดีค่ะ นี่นะคะ ร้านเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ นี่ ปะเข้าไปข้างในกันค่ะ เมนูแรกของเรานะคะ ขอเริ่มต้นที่หอยพิมพ์เนี่ยก็ลองชิมแล้วจะรู้ว่าอร่อยจริงๆ
ไม่กล้ากิน
เออลองชิมดูก่อน
มาครับ
อร่อยมากค่ะบอกเลย
ครั้งแรกครั้งแรก มันปลาหมึกเนาะ
ใช่อร่อย
เอออร่อยว่ะ
แม่
ไม่ไงแม่
ยังไงล่ะขออนุญาตชิมเลยเดี๋ยวให้ดูตัวกุ้งกันนะคะ ว่าขนาดเท่าไหนนะคะคุณผู้ชมนี่เดี๋ยวเราจะมองไม่เห็นกันนะคะ นี่ อันนี้คือขนาดของตัวกุ้งเขานะคะปลาหมึกแดดเดียวค่ะคุณผู้ชมมา ปลาทูต้มมะนาว บอกเลยว่ายังไงแม่ก็ชอบวันเนี้ย พูดอยู่ตั้งนานนะคะยังไม่ได้ทานเลยมา อันนี้ก็จะเป็นปูผัดผง นะคะ คำโตๆนะครับเนื้อใหญ่มาก อันนี้คือหอยเชลล์อะไรนะคะเชลล์ผัดพริกไทยดำนะคะ
อร่อยของพี่เรา พี่กินยัง
มา เนื้อแบบสุดเลย คำโตๆเหมือนเดิม จะบอกว่าเห็นนะซอสสีใสๆอ่ะเหมือนจืดแต่ก็เป็นไง
แม่
แบบ
ไม่ให้น่าห่วงมาก
ปลาทูของเราตัวนี้ เพื่อนๆค่ะดิฉันจะบอกว่าร้านครัวคุณตุ่มเนี่ยถ้าใครที่แพ้พวกผงชูรสหรือว่าอะไรแบบเนี้ยฉันบอกว่าทานได้เพราะว่าร้านนี้อาหารทุกเมนูของเขานะคะไม่ใส่ผงชูรสเลย
แต่ใส่รสดีแค่ไม่ใช่ไม่ได้
ไม่ได้ใส่ค่ะไม่ได้ใส่ผงชูรสนะคะต้องบอกว่าทานได้แน่นอนและนี่ก็จะเป็นทางบริการพิเศษจากทางร้านนะคะถ้าทานอาหารเสร็จแล้วนะคะที่ร้านเขาจะมีลอดช่องวัดเจดนะคะให้ทุกคนคนละหนึ่งถ้วยนะคะอันนี้คือให้ฟรีนะคะจากทางร้านเลย
อันนี้อันนี้ทำหกอ่ะ
จบ นิสัยเดิม ใครนะคะมาเที่ยวที่มหาชัยก็อยากฝากร้านครัวคุณตุ่มไว้ด้วยนะคะอาหารอร่อยรสชาติจัดจ้านเมนูเลยค่ะ
ลองลองดูก็ได้ แกะได้แกะได้ ใส่เลยใส่เยอะใส่เยอะ
ตอนนี้ไอลากับที่บ้านนะคะขออนุญาตไปทานข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ มือเลอะหมดแล้ว